ณตอนเนี้ยถ้าใช้คำว่าเพื่อนมันน่าจะไปได้ยาวกว่าคำว่าแฟน ไม่ต้องคิดว่าฉันคือใครว่าคือลาล่าหรือว่าอะไรอะเราใช้วันเนี้ย ให้มีความสุขทุกวันทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบ เขากลัวเขาอะทำให้เราเสียใจหรือมันเป็นไปได้ คือมันอาจจะแบบมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเขาขอยุติตรงเนี้ยไว้ดีกว่าที่จะทำให้เราเสียใจไปมากกว่านี้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ฝ่ายผู้ชายเขาเป็นคน ขอลดความสัมพันธ์ ซึ่งเราก็ได้คุยกับเขาประมาณนึงว่าเขาขอเป็นอิสระ ขออยากแบบว่าทำงานแบบอย่างนี้คือแบบแค่ลดสถานะมาเป็นเพื่อนกัน มันน่าจะอยู่กันได้ยาวกว่า มันอาจจะหลายปัจจัยของเขาเราไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างถึงพูด คำนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าโอเคเขาขอให้ เคารพในการตัดสินใจของเขาว่าณตอนเนี้ยถ้าใช้คำว่าเพื่อนมันน่าจะไปได้ยาวกว่าคำว่าแฟน ก็คิดได้หลายแบบนะเหมือนกับที่น้องธัญญาพูดไปอะค่ะว่าแบบ เรามันไม่ดีตรงไหนมันเกิดอะไรกับสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่ ในระยะเวลา1 ปีมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีความรู้สึกดีๆ ให้กันไม่มีความรู้สึกเหลืออะไรให้กันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราคิดแต่เป็นในรูปแบบของการทำงาน ของเขากับของเรามันอาจจะมีหลายมันมีบางจุดที่เขาพูดมาว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะมากับเรายังไง แล้วพอเวลามากับเราเขาไม่รู้ต้องทำตัวยังไง เขาไม่รู้ว่าต้อง เหมือนต้องแต่งตัวยังไงเวลาออก มันเหมือนกันคนละโลกอะเพราะว่าในส่วนของเขาจะเวลาเขาไปคอนเสิร์ตเขาจะอยู่ในส่วนของ part นักดนตรี แล้วพอเวลา เราพาเขา ไปในที่ต่างๆ มันจะอยู่ในโซนของคำว่าศิลปิน แล้วในงานของเรามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขา เหมือนรู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่กับเราอะ น่าจะประมาณนั้นเราไม่รู้ว่าในใจเขามันมีอะไรอีกหลายอย่างหรือเปล่าที่ยังไม่พูดที่ยังพูดออกมาไม่หมด มันเลยกลายเป็นแบบเขาขอ ลดความสัมพันธ์ตรงเนี้ยลงดีกว่าเขาบอกว่า มันเริ่มไม่มีความสุขแล้วที่จะ ดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามแล้วเราบอกเขาแล้วว่าคือไม่ต้องกลัวคือเราอะให้เกียรติคุณอยู่แล้วต่อให้คุณจะอยู่ในฐานะอะไร คือแบบเราพยายามบอกเขาว่าอย่าด้อยค่าตัวเอง คือเราอยู่ตรงเนี้ยเราพร้อมที่จะ protect และพร้อมเปิดโอกาสให้คุณอยู่แล้ว เพื่อนของเราพร้อมที่จะเปิดโอกาสทุกอย่างให้คุณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอโอกาสว่ากลับมาเถอะกลับมาอะไรเขาบอกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วเขาบอกว่า ต่อให้ยังไงก็คือเขาขอยืนยันคำตอบเหมือนเดิมต่อให้จะถามอีก 100 ครั้งเขาก็
รบกวนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ขอเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันดีกว่าไม่มี
ที่มีบัตรนะครับตอนนี้ภาพยนตร์ เริ่มฉายแล้วนะฮะรอบ 2 ทุ่มนะครับ
ไม่มีค่ะพยายามฝืนมากกว่ามันไม่เชิงหาเหตุผลนะแต่เราแบบ พยายามจะบอกเขาว่าเราไม่ต้องคิดถึงอนาคตได้ไหมอ่ะไม่ต้องคิดว่าฉันคือใครว่าคือลาล่าหรือว่าอะไรอ่ะเราใช้วันเนี้ย ให้มีความสุขทุกวันทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบ เขากลัวเขาอะทำให้เราเสียใจหรือมันเป็นไปได้ คือมันอาจจะแบบมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเขาขอยุติตรงเนี้ยไว้ดีกว่าที่จะทำให้เราเสียใจไปมากกว่านี้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วถ้าในมุมมองของลาล่านะคือ ใน part ของเราอะถ้าภาพที่เห็นนะเท่าที่ลาล่าอ่านคอมเมนต์นะบางมุมของผู้หญิงหรือบางมุมที่เห็นเราว่าเราเป็นผู้หญิงสไตล์เนี้ยถ้าฉันเป็นฉันฉันก็ไม่เอาผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไปบุกผู้ชายเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพที่เราเล่นเราแค่หมั่นเขี้ยวเราแค่หมั่นเขี้ยวอยากจะเล่นกับคนที่เรารักเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกมุมนึงเขาบอกว่า ถ้าไม่รักกันแล้วเข้ามาหาลาล่าตั้งแต่แรกทำไมมันก็มีพลังบวกมาอีกมุมนึงอะค่ะในส่วนคนที่มองว่าก็เธอไปลุกเขาขนาดนั้นน่ะเป็นฉันฉันก็ไม่เอาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มองได้สองมุมซึ่ง เขาก็ไม่ได้พูดมุมนี้ของเราอะแต่พอเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมันมีความสุขแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปมีความรู้สึก อึดอัดอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ตอนไหน คือ ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าคืออยู่คนเดียวไม่ได้เลยอยู่ในที่แคบๆไม่ได้อยู่ในรถก็ไม่ได้ อยู่ได้ไม่ถึง1 นาทีค่ะมันคิดวกวนแล้วมันรู้สึกอึดอัดมันมีแต่จะร้องไห้จนแบบว่าเอาตัวเองอะออกมาอยู่กับเพื่อนเยอะๆมาอยู่กับน้องธัญญา แล้วเสร็จจากนั้นก็ ไปบวชก็คือไปปฏิบัติธรรมถ้าถามว่าวันนี้ โอเคขึ้นมากมากไหมมันลาล่าพยายามทำให้ทุกตัวเองโอเคขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันโดยพาตัวเองค่ะออกไปในที่ต่างๆไปเจอเพื่อนไปเที่ยวไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆ
ตอนนี้ภาพยนตร์
ไม่พยายามเอาเรื่องเก่ามาแต่มันก็มีแบบแวบแป๊บนึงก็ดิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่
ป่าชาดารอบฟ้านั้นเราฉายแล้วนะครับ ที่โรงสี่ภาวลัย
ก็เลยบอกว่า
โรง 8 โรง10นะครับ
บอกตัวเองอะว่า ฉันจะต้องดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันให้ได้ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ
รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ใครที่ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ก็
บอกไปเลยว่ากลัวกับความรักครั้งต่อไปแต่ไม่เข็ด
สามารถขึ้นไปชมได้เลย ภาพตั้งแต่ตอนแรกก็
คำว่ากลัวคำว่ากลัวคืออะไร
อาจจะเสียใจนะครับ
กลัวว่าวันนี้ แค่ปีหนึ่งเรายังเป็นอย่างเงี้ยมันเลยกลัวว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเราเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาอีกอะถ้าเราคุยกับเขาไปอีก 3-4 ปีแล้วเราต้องมาเป็นสภาพอย่างเงี้ยอีกอะไหวไหมถ้ามันเป็นสภาพอะไรอย่างเงี้ยบอกก่อนเลยว่าลาล่าไม่ได้โกรธเขาไม่ได้เกลียดเขาคือยังเป็นเพื่อนกันได้ปกติเพราะเราแบบว่า เข้าใจเหตุผลของเขาอย่างที่บอกว่าถ้าฝืนไปมันอาจจะทำให้เราเสียใจหนักไปกว่านี้ณวันหนึ่งเขาอาจจะมีใคร แล้วเรามารู้ทีหลังอะไรวันนี้เขาเลือกที่จะบอกเราอะเราขอบคุณเขามากกว่าว่าขอบคุณที่พูดแมนๆกับเราให้มันรู้สึกว่าไม่ต้องใช้เวลาให้มันเสียเปล่าไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้รักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรักของคำว่าเพื่อนอะ มันยังยาวมันยังคบกันได้อีกยาวไกลอะไรอย่างงี้ตระหนักไว้ว่าคือเมื่อไหร่ก็ช่างที่เปิดให้คนคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเข้ามา ถ้ามอบความรักให้เขาแล้วอะ จงแบบว่าอย่าคาดหวังความคาดหวังทุกอย่างเลยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่า สบายใจขึ้นมากๆเพราะว่า อย่างหลายๆคนบอกว่าก็เธอไม่รักตัวเองเลยเธอไม่ เราก็เลยแบบ การที่ฉันเปิด โอกาสให้คนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็สร้างความสุขให้เราไงแต่มันไม่ใช่มันกลายเป็นแบบว่าเรารักเขามากกว่าตัวเองจริงๆ